ผู้ชายควรนั่งฉี่ หรือยืนฉี่ ซึ่งบอกเลยว่ามีคำตอบที่น่าสนใจมากๆ จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับ โดยปกติแล้ว พวกเราผู้ชายส่วนใหญ่จะชินกับการยืนปัสสาวะมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ แต่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะหลายท่าน กลับชี้ชัดว่า การนั่งปัสสาวะนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดในการขับถ่ายสำหรับผู้ชายครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะล่ะครับ คำตอบคือ เมื่อเรานั่งปัสสาวะ กล้ามเนื้อสำคัญบริเวณอุ้งเชิงกรานและกระดูกสันหลังของเรา จะสามารถผ่อนคลายได้อย่างเต็มที่ครับ ซึ่งต่างจากการยืนที่เรามักจะเกร็งกล้ามเนื้อเหล่านี้โดยไม่รู้ตัว นายแพทย์เจอรัลด์ คอลลินส์ ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลอเล็กซานดรา สหราชอาณาจักร ย้ำว่าการผ่อนคลายกล้ามเนื้ออย่างเต็มที่นี้เอง ที่ทำให้กระบวนการขับถ่ายเป็นไปได้ง่ายและราบรื่นกว่าเดิม ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพทางเดินปัสสาวะในระยะยาวครับ ที่สำคัญกว่านั้นสำหรับผู้ชายสูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะต่อมลูกหมากโตหรือ BPH ซึ่งเป็นปัญหาที่ผู้ชายเกือบ 80% ที่อายุเกิน 80 ปีต้องเผชิญ การนั่งปัสสาวะถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งครับ งานวิจัยจากศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยเลเดนเนเธอร์แลนด์ พบว่าการนั่งปัสสาวะช่วยให้กระเพาะปัสสาวะว่างเปล่าและอย่างสมบูรณ์ และรวดเร็วกว่าการยืนมากครับ ลองนึกภาพนะครับว่าเมื่อต่อมลูกหมากขยายตัว มันจะไปอุดตันท่อปัสสาวะทำให้เราปัสสาวะออกได้ยาก การนั่งจึงเข้ามาช่วยตรงนี้ครับ เพราะมันทำให้เราสามารถใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องในการขับปัสสาวะหยดสุดท้ายออกไปได้หมดจด เมื่อกระเพาะปัสสาวะว่างเปล่าสมบูรณ์ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ และทำให้รู้สึกสบายตัวมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ และที่น่าสนใจคือมุมมองของสังคมทั่วโลกก็กำลังเปลี่ยนไป จากที่เคยมองว่าการยืนปัสสาวะเป็นเรื่องของความเป็นชาย ตอนนี้หลายประเทศเริ่มให้ความสำคัญกับสุขอนามัย และสุขภาพมากขึ้น ตัวอย่างเช่นในเยอรมนีที่เคยมีคำว่า Sitzpinkler ซึ่งใช้เยาะเย้ยคนที่นั่งปัสสาวะอยู่ แต่ปัจจุบันกว่า 40% ของผู้ชายที่นั่น เลือกนั่งปัสสาวะด้วยเหตุผลด้านสุขอนามัยที่ดีกว่าครับ ส่วนในญี่ปุ่น การสำรวจเมื่อปี 2021 ก็พบว่าผู้ชายถึง 60.9% ในช่วงอายุ 20-60 ปี ชอบนั่งปัสสาวะเพื่อลดปัญหาปัสสาวะกระเด็น และรักษาความสะอาดของห้องน้ำครับ สรุปเลยนะครับ การเปลี่ยนมานั่งปัสสาวะไม่เพียงแต่ดีต่อสุขภาพผู้ชายเรา โดยเฉพาะกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานและต่อมลูกหมากเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสุขอนามัยสาธารณะอีกด้วยครับ เพราะถ้านั่งช่วยให้ปัสสาวะออกหมดจด และยังลดการกระเด็นของปัสสาวะ ซึ่งส่งผลดีต่อความสะอาดของห้องน้ำโดยรวมของเราทุกคนครับ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ผมเองสารภาพเลยว่าเพิ่งรู้ข้อมูลเชิงลึกแบบนี้จากคุณหมอนี่แหละครับ ปกติก็ยืนฉี่มาตลอดชีวิต แต่พอได้รู้ถึงประโยชน์มหาศาล ทั้งในแง่สุขภาพระยะยาว การป้องกันปัญหาต่อมลูกหมากโต และที่สำคัญคือเรื่องสุขอนามัยแล้วเนี่ย ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันดูนะครับ บางทีการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆ อย่างการนั่งปัสสาวะเนี่ย อาจจะส่งผลดีต่อชีวิตของเรามากกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะครับ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญแชร์ไปให้คนที่คุณรัก คนในครอบครัวหรือเพื่อนๆผู้ชายของคุณได้รู้ข้อมูลดีๆ แบบนี้ด้วยนะครับ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ใกล้ตัวแบบนี้แหละครับ และถ้าคุณอยากติดตามสาระดีๆ แบบนี้อีกเรื่อยๆ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ เคยนั่งปัสสาวะกันมาก่อนไหม หรือคิดว่ายังไงก็ต้องยืนเท่านั้น ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ผมรออ่านทุกความคิดเห็นครับ